สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอหญิงอีกหนึ่งรอบนะคะ เรื่องของเรื่องก็คือเมื่อวานเนี่ยเรามาแอบปรับราคา
ใช่แอบเฮียขาย
แอบเนี้ยขายปรับราคาลดลงมานะคะ แล้วก็เออมีทำช็อตสั้นไปเนี่ยสามคันแต่ว่าคลิปยาวเนี่ยที่เมื่อวานลงไปอ่ะจะลงไปเป็นรุ่นเดียวกันเป็น Pajero นะคะ แล้วก็เป็นรุ่น Elite Edition
ใช่ครับ
Elite Edition แต่ว่าเมื่อวานมี โฟร์ Wheel ปี ยี่สิบเอ็ด
อือฮึแล้ว
เลขไมล์เจ็ดหมื่นโลเนาะ
เลขใหม่เจ็ดหมื่นแล้วก็ปียี่สิบสองนะครับ
ค่ะ เลขไมล์ห้าหมื่นโล
เลขใหม่ห้าหมื่นโลเท่านั้น
ค่ะ แล้วก็วันนี้มาจัดให้วาวๆอีกคันหนึ่ง
อีกหนึ่งคันที่ราคาย่อมเยาวจับต้องง่ายกว่าสองคันที่แล้วนะครับแต่ออปชั่นอะไรไม่แตกต่างเท่าไหร่
<laughs> ใช่ จริงๆไม่แตกต่างเลย
นะ
เพราะว่าเป็นรุ่นเดียวกันก็คือเป็นตัว
เพราะว่าเป็น
Elite Edition แต่ว่าอันนี้เป็นขับสอง
Elite Edition ใช่ครับ อือฮึ
ถามว่าวันนี้เออคันนี้ก่อนหน้านี้เราตั้งอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย
เออเก้าสองเก้า
เก้าสองเก้านะคะ วันนี้จัดให้พิเศษเหลือเพียงแค่แปดเก้าเก้าเท่านั้น
แปดเก้าเก้าอีกแล้วตัวเลขว้าวๆเลยนะครับ
ใช่ ใช่แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันนะคะ
ครับ
ก็
คร่าวๆผ่อนประมาณหมื่นห้าพี่หญิงนะครับแปด
หมื่นห้านะคะถ้าฟรีดาวเนาะ
ฟรีดาวผ่อนหมื่นห้าแปดสิบสี่งวด
ค่ะ แปดสิบสี่งวดเนาะเออแล้วก็คือต้องบอกงี้ที่คันนี้คันนี้รถเขาอาจจะวิ่งวิ่งเยอะนิดนึงเขาวิ่งทางไกล
นะครับ
แต่เขาเช็คศูนย์ตลอด
อ๋อ
เจ้าของคนเดิมเป็นผู้หญิงมีอะไรคือเข้าศูนย์ตลอด
นี่แหละข้อดีพี่หญิงเข้าศูนย์ตลอดถึงแม้ว่าเลขไมล์จะเยอะแต่การเข้าศูนย์ตลอดอ่ะมันการันตีทำให้สภาพ
ใช่ รถมันได้มาตรฐานคือถ้าเข้าศูนย์เนี่ยบางอย่างอะอะไรมันเขาเรียกว่าไงมันยังไม่พัง
ใช่
แต่มันครบรอบกำหนดศูนย์ก็จะสั่งให้เปลี่ยนอะไรเงี้ย
อือฮึ ใช่ ใช่ใช่
แล้วเขาเป็นผู้หญิงแล้วหน้าที่การงานดี
อ่าฮะ
แล้วก็เขาเรียกว่าพื้นฐานบ้านก็เป็นคนมีเงินอยู่
อ๋อ
<laughs> ทีแรกตอนไปตีราคาเขาบอกเอ๊ะถ้าไม่ได้ราคาเนี้ยเขาไม่ขายเขาเก็บไว้เขาไม่เดือดร้อนอะไรเงี้ยอ่ะเดี๋ยวลองพาวนดูรอบๆคันนี้ได้ยางใหม่ด้วยเนาะเป็นยางบริสโตนปียี่สิบสี่อ่ะเราก็ยังพูดไม่จบก็เลยก็เลยตีตามราคาที่เขาอยากได้ก็เลยได้รถคันนี้มาแต่คือคันนี้อย่างที่บอกไงด้วยความที่รถเขาวิ่งทางยาวแต่เขาดูแลถึงเช็คศูนย์ตลอด
ครับ อือฮึ
แล้วเราคือเนี่ยไม่ต้องไปไหนเลยอยู่ร้านเดียวกันเนี่ยคันนี้วิ่งมาเยอะแต่ของเราต้องบอกว่าเราขายไมล์แท้ทุกคันมีประวัติเช็คศูนย์ใน
อือฮึ
book service มีให้ดูทุกอย่างนะคะแล้วก็คันนี้มาเยอะหน่อยก็จัดโปรให้วาวๆไปเหลือแค่แปดเก้าเก้า แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันส่วนถ้าอยากได้ไมล์น้อยๆเราก็มีที่ลงคลิปไว้เมื่อวานสองคัน
ใช่ครับ
ค่ะเราก็มาจัดโปรเหมือนกันสองคันเมื่อวานเราลดไป หกหมื่น เนาะเหลือ
ใช่ครับ
ปียี่สิบสองเลขไมล์ห้าหมื่นโลก็เหลือแค่เท่าไหร่นะ
เก้าเก้าแปด
เก้าเก้าแปดเท่านั้นค่ะ
นะครับ
สีขาวแล้วก็เป็นตัวแต่งมาจากโรงงานนะคะแล้วก็มีหลังคา black top มาให้ครบหมดแล้ว
แล้วทำแบงค์ท็อปด้วยนะ
คือถ้าเป็นปาเจโร่ตัวเนี้ยเทียบเท่ากับเอ่อ Fortuner จี อาร์ เพราะว่ามันเป็นตัวที่แต่งมาจากโรงงานเหมือนกัน
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคันนี้ให้ออปชันอะไรกันมาบ้าง
ได้ครับเนาะ
นะ คันนี้ได้อะไรด้วยกล้อง
นี่ หนึ่งห้าหนึ่งจังหวัดจขหนึ่งห้าหนึ่งนะครับชลบุรี
ใช่ทะเบียนให้ทะเบียนสวยไปด้วย
ทะเบียนสวย นะครับ
นะคะ
เนาะ ตัวนี้เซ็นเซอร์รอบคันเนาะเห็นมีกล้องมีกล้องด้านหน้าด้วยนะ
จริงๆมีเซ็นเซอร์รอบคันใช่ คันนี้ให้กล้องสามร้อยหกสิบองศาเพราะว่าอย่างที่บอกว่าคันนี้เขาเป็นตัวรุ่นท็อปเดี๋ยวกล้องเข้าฝั่งนู้นก็ได้เดี๋ยวได้พาดูเอกสารกันอ่ะ
สามร้อยหกสิบองศาเลย เต็มตัว ได้ครับเนาะ
เดี๋ยวพาดูด้านในกัน
คันนี้หล่อมากสีสวยมากนะครับ นี่
คันนี้ข้างในก็หอมวันที่ไปซื้อบ้านลูกค้าก็ก็แบบหอมเลยเพราะว่า เหมือนเขาเป็นผู้หญิงอะรถมันก็ดูสะอาดสะอ้านแล้วก็ไม่มีกลิ่นอับนะคะเบาะก็ให้เป็นรุ่นสะท้อนความร้อนหมดแล้ว ออปชั่นก็คือเหมือนเหมือนเมื่อวานเลยพวงมาลัย
เหมือนกันเลย
multifunction มีเกียร์ paddle shift ที่พวงมาลัยนะคะแล้วก็มีในเรื่องของตัวพวก Engine Start อะไรพวกนี้มาให้หมดแล้ว มี Engine Start มีระบบความปลอดภัยคือมาให้ครบครันเลยเพราะว่ารุ่นนี้จริงๆก็คือเป็นรุ่นรุ่นแพงสุดของเขาแหละแล้วก็ด้านนี้นะคะก็เป็นแบบพวก cruise control ป้องกันการชนอะไรพวกนี้อันนี้เป็นเกียร์ paddle shift นะคะด้านซ้ายด้านขวาส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นในเรื่องของตัวเครื่องเสียงเนาะคันนี้อย่างที่บอกว่าเออรถเราวิ่งมาประมาณแสนกว่าโลแสนหนึ่งแสนสองหมื่นนะคะหนึ่งแสนสองหมื่นแล้วก็เช็คศูนย์ตลอดทุกระยะนะคะเป็นรถบ้านมือเดียวติดเดิมๆหมด
อืม ที่เดิมๆครับ
ไม่เคยมีชนหนักไม่เคยมีพลิกคว่ำเหมือนกัน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะก็คือว่าเดี๋ยวพาดูตรงนี้นิดนึงนะคะแล้วก็รุ่นนี้เนี่ยให้มีระบบฟอกอากาศในรถให้ด้วยเป็น Air Nano E เนาะแอร์ก็แยกส่วนให้สองฝั่งมีฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมระบบ kick sensor เดี๋ยวเราจะพาไปเตะด้านท้ายอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ เตะให้ดูโชว์ให้ดู
เตะให้ดูอีกทีหนึ่งโชว์โชว์เตะรถ
ของ ของมีแล้วต้องโชว์
เชเตะ เขาเรียกอะไรโชว์เตะรถให้ดูสักนิดนึง
<laughs>
อ่ะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ช่วยในเรื่องของการขับขี่นะคะคันนี้ให้ก้ล้องรอบคันมาด้วยเช่นกัน
โอ
คือคันนี้ก็คือเป็นรุ่นที่แต่งมาจากตัวโรงงานแต่ว่าคือต้องบอกว่าราคาเนี่ยก็จะได้ย่อมเยากว่าของพวก
อือฮึ
จี อาร์ อ่ะคราวนี้เดี๋ยวให้กล้องพาดูเอกสารนิดนึง
เนาะ นะครับอันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวนะครับคู่มือการใช้งานต่างๆอยู่ครบนะครับ
ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ
แล้วก็ประวัติการเข้าสู่นี่
ค่ะ
เห็นกันไหมเอ่ยนะครับ
แบบเต็มเต็มหน้ากันไปเลย
เต็มเต็มไปเลยเช็คทุกระยะนะครับ
สบายใจได้เลย
ใช่ต้องขอบคุณเจ้าของเดิมนะครับเนาะที่
<laughs> ที่ดูแลเป็นอย่างดี
ดูแลดีเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็เป็นโชคดีของเจ้าของใหม่นะ
ใช
นอก่จากเป็นการเข้าศูนย์แล้ว
ค่ะ
นอกจากนั้นนะเราก็ให้บริการ One Two Car Inspection นะครับมาตรวจสอบ
ใช่มาตรวจรถให้เรียบร้อย
นะ อันนี้
เดี๋ยวให้ดูทะเบียนนิดนึงนี่
อันนี้ นี่
รายละเอียดหมดนะคะเขาก็จะมาเช็คในเรื่องของตัวถังเรื่องของอุปกรณ์ในรถอะไรเงี้ยว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็คือมีน่าจะสิบกว่าหน้านะหนาอยู่
นะครับ เยอะเยอะเลยครับ
เนาะเนี่ยค่ะก็จะมีแบบให้ดูทุกระบบแล้วก็มีแจ้งภายในภายนอกอะไรเงี้ยเขาก็จะตรวจให้ทุกทุกระบบนะคะเนี่ยก็คือเป็นทะเบียนของคันนี้เนาะ
ใช่ ใช่ครับ
อ่ะ
ซึ่งใครที่ดูรถไม่เป็นสบายใจได้
ใช่
นะครับเพราะว่าเราตรวจเช็คให้ละเอียด
ค่ะ ค่ะ
มากๆนะครับเนาะคันนี้ก็ได้ไปเข้าศูนย์มา
ใช่ อ๋อเราไปเข้าเหรอหรือว่า
เรียบร้อยนะ อันนี้
เดี๋ยวนะนัดหมายครั้งถัดไปอ๋อเจ้าของ
เนาะ แสนสาม
ก็คือเข้ามาเมื่อเดือนหก หกแปดเนาะอ่านถูกเนาะ
ใช่ครับ
ก็คือระยะ ครั้งถัดไปที่เข้าก็คืออีกแสนแสนสามหมื่นกิโลค่อยไปเข้า
อีกประมาณห้าพัน
ใช่อีกประมาณห้าพันกิโลนั่นเอง
ห้าพันกิโล
กล้องหยิบอะไรขึ้นมา
นะครับ นี่คันนี้มีอุปกรณ์ก็คือชุดหูฟังอยู่ครบ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
มากับตัวรถเนาะ
อือหือ
ใครที่อยากมีความ ผ่อนคลายระหว่างการเดินทางเนาะความบันเทิงนะครับครบครันนะครับอุปกรณ์ต่างๆเป็นรถบ้านแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับ คันนี้ สวย นะ
อ่ะ ดูเอกสารกันไปแล้วเดี๋ยว
แล้วก็ นะครับ
เราจะพาไปดูตอนหลังกันต่อ
ตอนหลังนะครับ
เนาะ พาไปดูตอนหลังกันต่อคือต้องบอกเลยว่าถ้าใครไม่ติดแบรนด์นะว่าจะต้องเฮ้ยใช้เป็น Fortuner อะไรเงี้ยคือคันนี้ตอบโจทย์เพราะว่า ตัวออปชันเนี่ย เขาก็ให้มาครบแล้วก็เป็นตัวที่แต่งมาจากโรงงานแต่ว่าถ้าเทียบราคากันเนี่ยปาเจโร่อะถูกกว่า แต่ว่าถามว่ารถดูแลรักษาง่ายไหมดูแลรักษาง่ายขับสนุกแล้วก็ออปชั่นอะไรก็มาให้ครบเนี่ยจอกลางก็มีมาให้จอกลางตัวนี้ก็คือใส่กับหูฟังเมื่อสักครู่นี้
อืม อ๋อ
ซึ่ง Fortuner ไม่ได้ให้นะ
จริงเหรอ
Fortuner ไม่ได้ให้
โอ้โห
แล้วอีกหนึ่งอย่างเนี่ยก็คือว่าอย่างอย่างคันนี้ ให้เป็นเบาะสะท้อนความร้อนซึ่งเบาะสะท้อนความร้อนเนี่ยช่วยได้นะ ช่วยได้จริงๆ ตอนหลังเนี่ยอันนี้อันนี้พี่หญิงคิดเองนะก็คือจี
อืม
อาร์ เขาเปลี่ยนมาเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะเบาะหนังตัดกับเบาะกำมะหยี่เนาะ
อือฮึ
ก็คือพี่มันจะช่วยในเรื่องของ น่าจะเรื่องของการลดความร้อนนี่แหละเพราะว่าถ้าเป็นเบาะหนังล้วนอะคือเบาะหนังที่เป็นรุ่นสะท้อนความร้อนเนี่ยมีแค่สองแบรนด์ที่ให้ก็คือ
อืม
Isuzu Mu X กับของ Pajero
ปาเจโร่
ซึ่ง Pajero เนี่ยคือเขาทำมาแบบสวยงามแล้วก็มีแต่งมาจากโรงงานหมดแต่ว่าเวลาซื้อเนี่ยก็จะได้ราคาย่อมเยากว่า
ครับ
ก็เลยหญิงก็เลยคิดเองว่าตัว Fortuner เนี่ยที่ทำเป็นตัว จี อาร์ ตัวใหม่เนี่ยที่ทำเป็นกำมะหยี่ช่องกลางเนี่ยน่าจะเป็นในเรื่องของการช่วยลดความร้อนเวลารถจอดตากแดดเพราะว่าบ้านเรามันเป็นเมืองร้อนเนาะ
อือฮึ
แต่ว่ามันจริงๆตัวกำมะหยี่ก็มีข้อดีข้อเสีย อ่ะ เดี๋ยวเราพาดูด้านหลังตัวกำมะหยี่อ่ะถามว่าสวยลดความร้อนแต่ว่า บางทีอ่ะพี่หญิงใช้ครีมเป็นคนทาครีมกันแดดตลอดเวลา เพราะว่าเป็นเป็นโรคกลัวแดด
<laughs>
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะรู้สึกว่าเวลาแบบเราทาครีมแล้วบางทีครีมยังไม่ซึมเข้าผิวอ่ะแล้วเวลาเราไปนั่งอ่ะเราจะรู้สึกเลยว่าครีมเราอ่ะไปติดที่เบาะ
มัน มันเนอะ
ไปติดที่ติดที่ตัวกำมะหยี่แล้วแล้วมันก็จะเป็นแบบเป็นเหมือนเป็นรอยอ่ะเป็นแบบไม่ค่อยดู
นิดนึง อ่าฮะ อืม
มันก็มีข้อดีข้อเสีย
ใช่
คือแต่ว่าคันถ้าเป็นปาเจโร่เนี่ยมันจะดีในเรื่องของตัวราคาออปชั่นก็มาให้ครบแต่ว่าถ้าเป็น kick sensor เนี่ยเดี๋ยวเราต้องดับเครื่องก่อนไหมเนาะต้องดับเครื่องก่อนถึงจะใช้ kick sensor ได้ มาทายว่าวันนี้จะเตะกี่รอบ <laughs> อ่า เริ่มชำนาญ เพราะว่า <laughs> เมื่อวานเพิ่งลองเตะไปสองคัน Pajero Sport Elite Edition คันนี้ก็เป็นเอ่อตัวท็อปขับสองก็คือเป็นรุ่นแพงสุดของ Pajero นั่นเองนะคะแล้วก็มีทั้งขับสองขับสี่ที่เป็นออปชันเดียวกัน
ครับ
ถ้าขับสี่เมื่อวานเราก็มีมีลงให้แล้วนะ ท่านไหนเผื่อแบบว่าอยากได้ขับสี่ก็แจ้งได้ เนาะขับสี่เลขไมล์เจ็ดหมื่นโล แล้วก็จัดโปรอยู่ที่เก้าเก้าแปด
ครับ
เช็คศูนย์ตลอดมือเดียวเหมือนกันนะคะเนี่ยหัวน็อตเดิมตะเข็บเดิมหมด ไม่เคยมีชนหนัก ไม่เคยมีพลิกคว่ำเลย แล้วก็รับประกันเลขไมล์แท้ ของเราถ้าไม่มี book service คือ แล้วก็เช็คประวัติเลขไมล์ไม่ได้อะไรเงี้ยเราก็ไม่ไม่ไม่ซื้อเข้า เพราะว่า เราก็ไม่กล้ารับประกันให้ลูกค้า
ใช่ครับ
กุญแจก็มีมีให้ครบนะคะ แล้วก็เดี๋ยวให้กล้องพาดู
ห้องเครื่องนิดหนึ่ง
ช่องเครื่องสักนิดหนึ่งเนาะว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวด้านหน้ากัน อ่ะเดี๋ยวให้เปิดฝากระโปรงรถก่อนนะคะ นี่เลย ราคาดีมากนะ ก็ย้ำราคาให้อีกทีหนึ่งคันนี้จัดแบบว้าวๆไปเลยเหลือเพียงแค่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคะ ใครที่ยังไม่มีรถกลับบ้านสงกรานต์นี้ ตัดสินใจคันนี้ได้เลย คันนี้ราคาดีมากๆอ่ะ
ห้องเครื่องนะครับ
เป็นยังไงบ้าง
หัวน็อตเดิมนะครับตะเข็บเดิม
หัวน็อตเดิม
นะครับ ภายในห้องเครื่องยังดูใหม่อยู่เลย
ค่ะ แล้วก็เนี่ยให้ดูสีที่แต้มมาจากโรงงานทุกจุดคืออยู่ครบหมดนะคะทุกคน
อืม
เพราะว่าอย่างที่บอกว่ารถเขาเช็คศูนย์ตลอด เครื่องไม่เคยฮีทนะ
ใช่
สีแต้มจะเลยจะต้องอยู่ให้ครบทุกจุด
เนี่ย สัญลักษณ์สัญลักษณ์เดิมหมดนะครับ
คันหน้าเดิมหมดนะคะ เดี๋ยวนะไม่เห็นตัว R
อืม
อ๋อนี่กล้องชี้หน่อยโอเค
ตรงนี้
R อยู่นี่
นะครับรูกลมๆนะครับแล้วก็รอยริ้วรอยร่องไม้กวาดอะไรพวกนี้
อ่ะ รอยไม้กวาดที่ตอนลายผลิตนะคะ
รอยไม้กวาดนะครับ
ก็อยู่ครบหมดนะทุกคน
อืม โอ้สีตรงสีแต้มอะไรพวกนี้อยู่หมด
สีแต้มใช่
นะครับ
หัวน็อตเดิม
อันนี้
นี่
นะหัวน็อตเดิม
แล้วก็คันนี้มีมอกอยู่ที่ฝากระโปรงนะคะใช่เพราะว่าคันนี้เป็นปี
ตรงนี้ นะครับ
ยี่สิบเอ็ด เนาะ
ใช่
พอเป็นปี ยี่สิบสอง เขาจะย้ายมอก
มาอยู่ที่เสาฝั่งคนขับ
ใช่
ตรงกลางนะครับ
อ่ะต้องย้ำราคาให้อีกทีหนึ่งค่ะ
คันนี้นะจัดโปรโมชั่นพิเศษราคาเดิมนะครับเก้าสองเก้านะตอนนี้จัดพิเศษเลยนะครับลดเหลือเพียง แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับซื้อสดไม่มีแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับแล้วก็ถ้าใครเครดิตดีฟรีดาวน์จัดไฟแนนซ์นะจัดเต็มนะผ่อนคร่าวๆประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับแปดสิบสี่งวดเนาะ
ค่ะ
ใครอยู่ต่างจังหวัดก็ ทักทายเข้ามาเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่บ้านนะครับถ้าเรื่องอนุมัติผ่านเรียบร้อยก็มีบริการจัดส่งรถทั่วประเทศเช่นเดียวกัน
ใช่ ใช่
นะครับเนาะ
เดี๋ยวโชว์ความหล่ออีกนิดนึงกล้องปิดฝากระโปรงให้หน่อย
อ่ะได้ นะครับ
อ่ะ เดี๋ยวให้ดูด้านหน้าอีกทีหนึ่งนะคะ โชว์ความหล่อเหลา
อันนี้นะครับสีขาวหลังคา black top นะและนี่ได้ทะเบียน หนึ่งจขหนึ่งห้าหนึ่งจังหวัดชลบุรีทะเบียนสวยแบบนี้ไปเลยนะครับได้กล้องเซ็นเซอร์รอบคัน
ใช่
นะครับคุ้มมากนะเป็นรถบ้านมือเดียวเท่านั้นนะ สวยนะครับ ฝากไว้ด้วยใครที่อยากได้รถครอบครัว up size ขึ้นมานะครับใครที่นั่งห้าที่นั่งแล้วมันรู้สึกอึดอัดนะอยากได้ขนาดใหญ่ไปไหนไปกันทั้งครอบครัวขนของไปได้นะครับสะดวกสบายสงกรานต์นี้ต้องมีคันนี้เลยนะครับออปชั่นจัดเต็มด้วยนะ
ใช่ ได้เป็นรุ่นท็อปด้วยประเด็น
รุ่นท็อปด้วย Elite Edition นะครับ
ใช่ ไม่ต้องรอแคมเปญที่ไหนเลย วันนี้สิบเก้า
อืม
โพธิ์ศรีทองจัดแคมเปญมาให้แล้ว
ถูกต้องฮะ
ราคาเหลือเพียงแค่คันนี้ป้ายแดงเป็นตัวแพงสุดของรุ่นนะคะ
อือฮึ
ไม่ใช่ตัวเริ่มต้นนะ
อ่า
คือขึ้นชื่อว่าปาเจโร่เนี่ยมันมี range ราคาอยู่ค่อนข้างห่างเพราะว่ามันมีแล้วแต่ออปชั่น
มีหลายหลายรุ่น ตัวนี้เป็นตัว Elite Edition นะ
เป็นตัวแพงที่แต่งมาจากโรงงานล้อแม็กก็คือเออเป็นล้อที่แต่งมาจากของโรงงานนะคะ
ตัวแพงของเขา นะครับ อือฮึ
ซึ่งล้อตัวนี้จะให้เฉพาะรุ่น Elite Edition แล้วก็คันนี้อย่างที่บอกว่าได้ยางใหม่ไปด้วยอืมยางใหม่ปี
อืม ได้ยางใหม่ด้วยโหใช้ไปสามสี่ปีสบายๆ
ยี่สิบสี่ ใช
นะค่รับใช้ยาวๆเลยคันนี้ นะ
เช็คศูนย์ตลอดมือเดียว
เนาะเช็คศูนย์
ฝากไว้อีกหนึ่งคัน
ใช่ฝากไว้หนึ่งคันนะครับใครที่อยากได้รถบ้านรถครอบครัวนะต้องนึกถึง
ใครหาอยู่
สิบเก้า โพธิ์ศรีทองนะครับฝากรถสวยๆคุณภาพดีไว้ด้วยนะครับเนาะยังไงวันนี้ก็มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับไม่มี
ไม่มีละจ้า
นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับรถสวยคุณภาพดีต้องที่นี่ครับ สิบเก้า โพธิ์ศรีทองชื่อนี้ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับ
บ๊ายบายค่ะ
ไปแล้วครับ